คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเดียวกันเลย
ปีเดียวกันเลย
ปีเดียวกันเหมือนกันทุกอย่างแต่เลขไมล์เยอะกว่า
ครับผม
คันเมื่อกี้ไมล์แค่ สองหมื่น
สองหมื่น
อ่ะ คันนี้ไมล์เยอะกว่า
ถ้าวางเริ่มต้นเท่าไหร่ครับเฮีย
วางเริ่มต้นราคา เก้าพัน ครับราคาเบากว่าแล้วเบากว่าเพราะอะไรเพราะเลขกิโลเยอะกว่าไง
ครับผมคันนี้ไม่เจ็ดหมื่น
ใช่เมื่อกี้ไมล์สองหมื่น
ครับผม
ราคาประหยัดไปต่างกันแค่ สามหมื่น บาทคันนี้ไมล์นะ เจ็ดหมื่นสี่พัน กับหกสิบเอ็ดกิโลได้ล้อเลนโซ่
เนี่ยโอ้โห
ยางมิชลิน
โอ้โห
เห็นไฟปะ
นี่ถูกใจ
กระจกมองข้างเป็นดำแต่ล้อนะครับเปลี่ยนไปล้อเลนโซ่มานะครับ
นี่นะ
นี่เปลี่ยนให้แล้ว
ล้อหล่อๆแบบนี้เลย
เนี่ยออกจาก เค Motor
นี่
อ่ะตัวครบรอบ
Legender ตัวครบรอบ หกสิบ ปีนะครับผม
ตัวนี้ไม่ใช่ Sigma โฟร์ นะ
ตัวนี้ไม่ใช่ Sigma โฟร์นะ
อ่ะเขา ใส่เขาใส่โลโก้มานะครับ
เหมือนเขาติดติดโลโก้แต่งมานะผมแจ้งก่อนนะ
อ่านี่นะไม่ใช่นะไม่ใช่นะ ถ้าถ้าขับสี่ขับสี่จะเป็น Sigma โฟร์ แต่เขาติดแต่งมา